นึงนะครับ ผมสำหรับผู้ใดที่กำลังสิมานะครับ พวกเครื่องปรุงพวกอาหารการกินบ้านเฮานี่ มีซื้อยางนะครับ ผมบ่ต้องขนมาหลายพี่น้องหนักกระเป๋าไว้ซื้อครับเอาซ้อนผม
おい。もうすっごい伸びた。おい。すっごいな。
วันนะวันนะวันนะ
女やな。もうここ女。これ女。
เซอร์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 
これ女。おい、気持ちいいな。
ผักอีเลือดผักอีเลือด
綺麗じゃないな。
อีเลือดอีเลือด
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยนี่ห่อผักกันจองมาด้วยครับเนี่ยกินอาหารแห้งนี่มีเบิดครับคุณ
บัวแดงแล้วส่วน
น้ำจิ้มสุกอกสุกี้มีเบิดครับ
あとお姉さんな。お姉さんのフェイスブック。
สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล นะครับกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมจะพาไปซื้อของรถไถครับผมพอดีเพื่อนมาขายของรถไถครับจอดอยู่ข้างหน้าพูดครับอันนี้ก็เป็นบ้านบ้านบ้านพักของคนไทยครับนี่นี่ครับผมพี่น้องนี่ก็เป็นบ้านครับผมเพื่อนมาจอดอยู่ทางหน้านี่ครับไปจ่ายหนี้เพื่อนก่อนครับผมก็ได้จ่ายหนี้เพื่อนจะเป็นวันหยุดครับผมเมื่อนี้วันอาทิตย์ครับเมื่อวานนี้ฝนตกครับผมมื่อนี้แดดเต็มฟ้าเลยพี่น้องไหนครับผมมาแล้วครับมาแล้ว
おお、もうさん来た。
สวัสดีครับวิดีโอวิดีโอวิดีโอ
おい。
อ่า
おい。おい。
อาชิบุรีนะอาชิบุรีนะ
おい、久しぶりね。長い見ない。もう長い見ないだから。あ、
私私
私、も
ใจนี่พี่น้องใจนี่
う、えー、ヌンパンヌンとソンパンハでさんパンホ。
สาบาโห
さんパンホ。さんパンホ。えーと、さんぜんろっぴゃくから、ごパンシ。オッケー。お、もう髪の毛いっぱいな。みんなカットいっぱいいっぱい。
เนอะ
おー、いっぱいになった。はい。
仕事仕事
忙しい。
うん仕事
おー、忙しい。これカットの時間ない。
เออ
眠いな。パンペ。ヌンパンペร้อย
ครับผมพี่น้อง
あ、パンペ。
สวัสดีค้าขึ้นไปเบื้องของครับว่ามีอย่างไร
大丈夫？
พันเดียวพันเดียว
パンペ。
พันห้าไอ้
<laughs> わお。
โอ้กินนมแท้วะ
ノンとエムはみんなもう。
อันนี้ยังนะ
เดี๋ยว เต็มอยู่แหละมีตั้งหลายรถ
いっぱい伸びたな。
すごいすごい
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อย 安いよ。おい、もうすっごい伸びてる。
พี่น้อง เราสะออนผมเราสะออนผม
おい、もうすっごい伸びた。おい、すっごいな。
วันนะวันนะวันนะ
女やな。もうここ女。これ女。
เซอร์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 
これ女。おい、気持ちいいな。おい。
โอ้ได้ยังไงผักอีหยังวะ
あ、パン、ヌンパンペร้อย
ไม่เป็นหนึ่งใส่ปลาก็ยีแซ่บแต่ว่า
ヌンパンペ。
พี่น้อง
パンペ、ห้าร้อยกรัม
โอ้
โอเค
บาสกลนะครับเนี่ย
オッケー。オッケー。
มามามาได้ยังมานี่ครับผมบรรยากาศทางใน
เชียงดีอากาศข้างในก็ฮ้อนแล้วเนี่ยมันแออัดกันโพด นี่เบิด
มีตัวอย่างครับพี่น้อง
เออบอกว่ามีแต่แนวสิเอา
เงินเด้อบ่ได้เอา
เซ็นเอาเด้อเซ็นเซ็น
เอาลายเลย เอายางอ้อมอยู่สามรอบอยู่
โอ้คาไปออมใส่กบกันนะ ข้าวอ้อนเนี่ยไอ้ลังเนาะ
เอาเรื่องไปก้อย
เนี่ยผักกันจองกันนะ
เอาไปน้ำปลาร้าเอาแล้วไป
ปลาร้า
อันนี้ผักหอมป้อมครับผม
เอาใจแล้ว
นี่เบิร์ดครับ
ก็อ่ะ
พันแปด
อันนี้ก็เป็นแจว
เจ็ดโลพันแปดอันนี้ห้าร้อยคือหกร้อยดิ
เออ
พันแปดนะพันแปด
อันนี้มันเผ็ดดีนี่เออเผ็ดดีเลย
นะ
เดี๋ยวมันเอานี่เอานี่ไปทิมให้
บอกพริกมันพริกดำลูกเอานี่ละ
เอาหน่อยไปทิม
ไปว่ายน้ำมัน
ไปวะ
ไปเล่นนะ ฉันที่ก้อนแต่ผมไป
เนี่ยเสียอามเฮีย
โอ้ย เอาแล้วกูเอา
เกี่ยงพริกแดน
พ่อใหญ่ผักอีเลือดเท่าไหร่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ ตัว ผักอีเลือดเท่าไหร่น่ะ
เอาไม่เอาปะ บ่
เราจะผักอีเลือดวะไอ้
อย่าใส่อย่าใส่ไหมอย่าใส่อย่าใส่เลือด
เล่นไฟกี่เดือด
เอาไม่น่าไปถามเพื่อนผักอีเลือดจากว่า
อืมเงาทีเดียว บอกจ้ามานี่
โอ้เขาทายไอ้เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งนะโอ้อาทิตย์นั้นสุดยอดว่ะ
โอ้ได้โอ้แท้ ให้เราได้โอ้
ตัวผักอีเลือดเท่าไหร่น่ะ
ที่มันได้อย่างเงี้ย
ผักอีเลือด ผักอีเลือดผักอีเลือด
綺麗じゃないな。
อีเลือดอีเลือด
ร้อยร้อย
หนึ่งร้อยห้าสิบห้าสิบ
เจ้าไปเอา กุนเซีย
นี่พี่น้องมีมีมีสุยางด้วยครับผู้ใดที่มานี่บ่ต้องเอามาหลายครับนายโยนกินนะ
ได้แล้ว
ตะไคร้ก็มีครับผมข่าขิงอย่างมีเบิด ตั้งแต่อันนี้ยังมีครับเนี่ยคนชงคนเสียง
ผมมีแต่เงินซื้อเพิ่น
ว่าแต่ว่าแต่ว่าแต่มีเงินเอาแต่เงินนะครับมาน่ะนกินบ่ต้องเอามาดอก หนักกระเป๋าไว้ซิ นี่ครับผมน้ำทรงน้ำส้มสายส้มสายซูมีเบิด
เขียนนะก็ย่าเดี๋ยวขึ้นลิงก์ทางนี้เลยครับขึ้นลิงก์ทางนี้
ติดต่อเราได้ครับผมไม่ใช่อ้วนนะเดี๋ยวให้บอกเราบอกช่องทางติดต่อครับ
อยากได้ไลน์ทักมาเลย
ถ้าให้เราไปขายนี่ได้ครับผม อันนี้ผักยังวะผักกาดครับผม นี่ออมใส่กบ
ผักกาดไม่ใช่ผักกาดผักกาด
นี่ว่าผักกันจองมาด้วยครับเนี่ย ทางอื่นเขาอื่นผักอีหยังวะเบ้ออื่นผักกันจองนี่นะ ผักพายบ่ว่าแม่น
เออเออเออ
งูหมดหรอกมึง นี่ผักกันจองครับผม
กะปิก็ยังในกะปิวะ
โอ้โหเราผาโคตรงามวะ
งานไม่ดีหัวเราพา
นี่ครับผมตะไคร้ก็มีครับ
ฮะ
ตะไคร้ก็มีพี่น้องตะไคร้เป็นถุงตะไคร้สดเลยครับนี่ ข่าก็มีครับผู้ใดที่มานี่ก็ต้องก็ต้องเอามาหรอกครับผมนี่บักคงบักเขียมานี่ ใบมะกรูดก็มีครับนี่ งามๆเลย
เอายังบ่แล้วอยู่บ่กันนี่
รู้ทีเดียวอย่างนี้
คุณครับย่างหลายตะคงตะไคร้วิจารณ์สด
อดีตยางเพื่อยางไปใส่อยู่ของได้ก็ว่าได้เนาะ
ๆมีสุยางไหมน้อง
ยืนอยู่เมืองเดียวเนาะไอ้ที่เนาะ
โอ้
โอ้
มีสุยางมีสุยาง
การปิดสวิกโลดน่ะ
เป็นแนวกินอาหารแห้งนี่มีเบิดครับคุณ
ตอนนี้เปิดแอร์แล้วตอนนี้
น้ำจิ้มสุกอสุกี้มีเบิดครับ
น้ำ น้ำยานางแต่มัน
คุณครับผม แต่น้ำยานางยังมีขายเนาะ แกงน้ำใหม่มีคักตัว อยาก
มันเอาอยู่
อันนี้เป็นปลาครับผมเป็นอาหารแช่แข็ง
เอา
อย่างพวกสิ้น
มีสุย่างครับพี่น้อง นี่ครับผม เอาไปได้อีกอย่างได้แต่ผัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ก็เป็นพวกปลาแห้งครับกาแฟกาแฟมีเบิดครับผม
พิมพ์พิพายพิมพ์พิพาย
มีครับผมมีทุกอย่างไม่ต้องเอามาหลายดอกนะยุ่นะกินนะหนักกระเป๋าพี่น้องเอาแต่เงินหันมา
ที่เส้นก๋วยเตี๋ยววะ เส้นสดไอ้ลังเอาไปเส้นสุดท้ายเนาะ
นี่ครับผมหอมแดงหอมแดง หอมแห้งนะครับผม โอ้พี่ไข่ว่ามีปะมัน นี่ครับผมเครื่องพะลงพะโล้เบิดครับ มีสุย่างครับผม อันนี้เส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะวันนี้เส้นไงบ่
เออ
อันนี้ เส้นครับผม เอาไปทำไปแกงใส่ปลากระป๋อง แต่บกม่วงยังมีเนาะ แต่มันเหี่ยวแล้วน้อยเนาะ
เนี่ยว่าป่านไหนแพงนี่นะ ที่บ้าน
นี่ครับผมบกม่วงครับนี่
เราบ่กิน
นี่ครับพริกสดก็มีนะครับผมพี่น้องไม่ได้ถามมาพริกสดหาซื้อง่ายยากเลยครับ นี่ครับผมยื่นน้ำห้างก็มีครับ
น้ำพริกกะปิก็มี ลุงโลโบกูเอาแล้วขวดนึง
โอ้ มีสุยางครับผมมีสุยาง
ขาดมาสู้
ว่าแต่มีเงินซื้อเพิ่นโอ้นี่คือเป็นแต่เสียบหรอวะ ของดองครับผม ของดองก็มีพี่น้อง มีเบิร์ดครับผมเครื่องปรุงเครื่องปรุงมื้อนี่ครับ
จิ้มลูกชิ้นซื้อไปลองไปนี่
นายอยู่นกินบ้านเฮานะครับผม
เอาบ่อน
โอ้บ่ผ่านบ่แซ่บท้องไฟแล้ว
เอากันตัวกันบ่นี่มันบ่แซ่บไปดิ
บ่รู้
ปกติมันมักบ่แซ่บเด้มัน
มันจะเป็นหวานๆเล็ด
มากกว่า
なんだ
เออนี่มัน
うどん熱いな。
นี่ครับผม
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
お、TikTok。お、TikTok？
ประมาณนี้แหละพี่น้อง
วันวันมึง
ของกินนะครับ
คุยกับเราเนี่ยวัน
ถามเราด้วยเราไปไกลสุดเราไปใส่
ไงกูถามอย่างเดียวมึงเบิ่งหน้าตากูคนรู้หนังสือไปเลย
โตเกียวเจ้าไปขายบ่พ่อไง ต้วน
はい。
โตเกียว อีขูโตเกียวอีขู
ว่าไปไกลอยู่ว่ะ
東京
อืม
東京
อุริมาอืม
どこ
ไปบ่
どこ東京。
ว่ากันได้ ถ้วยด้วย
ไฮโมโนะ
ถ้วยอิจิบังถ้วยถ้วยอิจิบังมาโดโค
今
อืม
今関西。
คันไซ
関西。
นันกิโล
にひゃくキロ。
โอ้
一番遠い今にひゃくキロぐらいかな。
งานเราไปพี่น้องสองร้อยก็กิโลเด้อติดต่อเราได้ไอดีไลน์ไอดีไลน์ไอดีไลน์
ありない。
เด้งเด้งว่าบังโก
電話番号。
โอ้โหขึ้นตรงนี้
เด้งว่าบังโก
あとお姉さんな。お姉さんの フェイスブック 言っといて。
นวัตชิวัตชิ
オッケー。あとお姉さんフェ、フェイスブックな。オッケー。
โอเค
ลูกชายเราลูกชายเรารอได้
หนึ่ง
อันนี้
ลูกชายเรา
สอง
ลูกชายเราได้ครับนี่
สามร้อยのสามร้อยそう、ちょっと待ってな。สามร้อยหนึ่งสองสามสี่สองร้อย
สองร้อยอ่า
オッケー。
ทุกคนละ
หนึ่งพันหนึ่ง
คือของแมงคือของ ติงอย่างเดียว
あとこれね、書いてね。
อืม
สาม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 
อ่า
หนึ่งสอง
โอเคครับผม
เงินด้วยโอเค
อ่า อ่า ฟรีฟรี
いい？お、今危ないな。
นี่ครับผม
危ない、間違えそう。やばい。
รถไหมนะรถไหม
ちょっと待ってね。よんばい？
ทละโขตาลชี นี่ครับผม กระซิบประมาณนี้แหละครับผมพี่น้อง ก็เป็น คลิปเอามาซื้อของนะครับผม นี่ครับผมเรียบร้อยครับผมนะครับ ได้แต่ผักครับผมเบิดไปหนึ่งพันหนึ่งร้อยครับ ตีเป็นเงินบ้านเราก็อยู่ประมาณสองร้อยสามร้อยกว่าบาทนะครับผม กระซิบประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปการใช้ชีวิต ในต่างแดนอีกแบบหนึ่งนะครับผมสำหรับผู้ใดที่กำลังสิมานะครับ พวกเครื่องปรุงพวกอาหารการกินบ้านเฮานี่ มีซื้อยางนะครับผมไม่ต้องขนมาหลายพี่น้องหนักกระเป๋าไปซื้อครับ เอาพวกเครื่องใส่เข้ามาดีกว่าครับผมเพราะว่าเครื่องใส่ค่อนข้างสิแพงนะครับผม พวกผักพวกตะไคร้พวกของสดนี่บ่แพงหรอกครับผมผมพี่น้องท้ายที่สุดแล้วนะครับผมคลิปนี้นะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กันนะครับผมก็เป็นคลิปการใช้ชีวิตในต่างแดนอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผม ก็เป็นซื้อของรถไถนะครับผมเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ